เมื่อกี้โดนไฟเผาชัวร์ๆแม่งเซ็งเป็ด เลือดนี่ไหลเป็นน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวยิงไม่โดนด้วยนะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่อย่าเข้ามาเฮ้ยมันวิ่งอยู่วะ หมดละสนหมด เฮ้ยวิ่งเข้ามานี่กูคุ้มปะเนี่ย โอเคได้
มันก็ตาม
โอ้การเล่นแบบ โคตรยากเอ้าอะไรนะหมอโดดทำไมอย่างนั้นนะเอากูว่าตายแล้วติดไฟ
อันนั้น
โอ้เกือบตายรอดเลย
<laughs> อ๋อโอ้ยหัวกระสุนเป็นหมอนะ <laughs> ตาย หมองี้อายุยืนบอกว่าไม่ไหววะ
ไม่น่ารอดอ่ะหมอคนเนี้ย
วอร์มละ หมอห่วงคิว หลังแบะ
เฮ้ย เออ ไม่เห็น
ยี่มันกดฮิวเป็นป่าวะคนรู้สึก <laughs> มันไม่ ฮิวเลย
skip trade skip trade
มันไม่มีฮิวเลยนะเว้ย
กูยัง skip trade อยู่
โอ้ยเหี้ยเลยแบบ หรือ
เอาไปไหนตัวเนี่ยเอ้าอยู่ข้างบนนี่หว่าติดประตูเนี่ยเลย ใครมันเชื่อมประตูปิดปะวะ
เยี่ยมมากเลยฮิว
นี่ไงยิงด้วย
ตีไม่พังนะ
อีกนิดนึงนี่ก็จะ skip ไป trade แล้วนะ อุ้ยเจ็บ โอ้ยโดนเหล็กเฮ้ยโดนเหล็กแล้ว โอ้ กีฟอสได้ซื้ออะไรปะ
ฮะ
ได้ซื้ออะไรปะ
ไม่ซื้อเหรอ
อ๋อไม่
จะลงไป
ได้ซื้อ เมื่อกี้ได้ซื้ออะไรเปล่าตอนตาย
อ๋อ MP5 ไง
เอาใช่เหรอหายปะน่ะ
ไม่รู้ช่างมัน
ไม่เห็นเลยไอ้หน้า skip trade เดี๋ยว skip ให้หน่อยนะ
ต้องไปเทรดแล้วเทรดมันไกลอ่ะขี้เกียจหา
เอ้ย skip trade ทำยังไงวะเนี่ย เอามันออกไปที มันเป็นแบบ advance สัสๆเลย ได้แล้วเว้ยได้ปืน ในดวงใจเรามาอีกแล้วเฮ้ยหายละซื้อปืนละหาย
โอ้ดี ปืนลูกซองระเบิดนี่หว่า
ได้แล้ว ปืนในดวงใจ
ถ้าไม่ไหวจริงเป็น
จากที่ไม่ชอบเล่น demo ก็กลายเป็นพอเล่นได้ ก็ไม่ได้ชอบขึ้นมาหรอกแต่แม่งก็พอเล่น
มัน
ปืนมันยังยิงสนุกเลย
ตอนนี้ปืนลูกซองระเบิดโคตรกากมายิงกันเลย
โคตรกระจาย
ไม่ไหวอ่ะ
เปลืองเอายิงกับเฟสพาวอ่ะดีมากเลย
โอเคอยู่เจ็ดเบาโอเค จะเว้นเรื่อยถ้ายิงเรื่อย กลางๆนะก็ถือว่าดีเลยแต่นี่เพลินแม่งไม่เข้าเท่าไหร่ ไม่เข้าเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่เข้าเท่าไหร่ ยิงนานมาก
อีกช่วงนี้ก็ยังไม่เข้ามาถึงทุกวันนี้
เนี่ยเอ้ายังไม่มาอีกเหรอ โอ้ตายแล้ว เออมันมีคนเยอะขึ้นโอ้แต่ทำใจไอ้นี่แม่งโอ้ยเช็คเอาปืนอะไรวะเอาปืนลูกซองมายิง
โอ้ยฟอส
โอ้ย โอ้ยเหี้ยหมอมันไม่ฮิวแล้วกูเดี๋ยวกูเปลี่ยนหมอแทนแล้วโอ้ยโอ้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
เอาหมอหลุดไปแล้ว
ช่างแม่งเหอะมันไม่ได้ฮิวอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เมื่อกี้หันไปแล้ว
แล้วซื้อปืนมาแต่ละอย่างแม่งไม่ได้ฮิวเลยอะ โอ้ยตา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 ย
หันไปยิงฟอสเมื่อกี้
เยอะเลยอ่ะ
ผีแม่งเยอะสัตว์เลยตอนนี้
มันตัวยิงมันไม่มีเลย
เฮ้ยชิบหายแตกอย่างนี้แตกไอ้ลอง reload แบบนี้
กูแตก
โอ้ยโดนฟอสตัวเอ้า กอฟีนแม่งไม่ระเบิด
ตัดไม่ตัด โอ้ยเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยไม่เยอะที่ไหน แม่งก็โน่จะช่วยกันยิงได้โอ้ตายตายตาย
จ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลย
ไอ้เหี้ย
ฟอสระวังรถระเบิด ไม่ทันละ
<laughs> ไอ้เหี้ย โอ้เข้ามา โอ้
เอาเหี้ยน้ำปลาระเบิดตัวเองหมดเลย
ไม่มีหมอไง
เออไม่มี
ไม่คือมีเหมือนไม่มีเมื่อกี้ซื้อปืนลูกซองมายิง
ลูกซองยิงได้อยู่แต่ไม่มีคนฮิว เดโมยิงเขา
ไม่เมื่อกี้หมอซื้อลูกซองมายิงเห็นตอนหน้าเลย
จ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลย
ว่าแผน
ลูกซองไหนลูกซองระเบิดปะ
ลูกซองลูกโม่ด้วยนะ
อ๋อ เอ้า
ตายแตก
อ๋อ เบอร์เซิร์กมั้งกูผิดหวัง
เบอร์เซิร์กไม่แข็ง
ไอ้เหี้ยเซิร์กแม่งกระจอกสัตว์เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่โล่งๆตาย
อยู่ข้างนอกด้วยไม่ว่าจะแบบ ผ่านแล้ว น่าจะเล่นใหม่เอาใหม่
เออดีนะ
แบบนี้ ไอ้นี่จะรอดไหม8เอ้ยไม่น่ารอดแล้ว89ตัว
โดนล้อมแล้ว
กระสุนหมดแล้วแล้วไอ้เหี้ยไข่เชื่อมประตูได้สวยมาก ไอ้เหี้ย
อย่าแล้ว โดนล้อมแล้วไอ้เหี้ย
ออกไม่ทัน
โดนล้อมแล้วแตก
สู้สู้พี่รอดเข้าไปได้ ไอ้เหี้ยไข่แม่งเชื่อมประตู
แสบมากก็น่าจะมันเองนี่แหละมันลงมาคนเดียวอ่ะ
เออวะ
เออไปเลยไอ้ใส่ตัวเผามวย
มันเชื่อม บน เชื่อมบนเชื่อมล่างไว้เลยนี่วะ
ได้บัตร
ไหนว่าด่านหากัน
เอาด่าน
ช่วงใหญ่เลยด่านเดิมเหมือนเดิม ชอบด่านนี้มันตอนคนน้อยๆก็สนุก ช่วงใหญ่เลยช่วงใหญ่เลย
อันนี้ไม่ได้ตัดต่อ
อะไร
คลิปไม่ตก
ไม่ของจริงมันเป็นเหมือนมันเป็นรายการเหมือนเอาไว้ล้อเลียนแฟนพันธุ์แท้
จริงแล้ว
น่าจะ
อ๋อ
มันเก่าแล้วด้วยแหละเก่าแล้วด้วยแหละ
ว่าในรายการโจ๊กไง
เออรายการเก่าแล้วเคยดู
ว่าอยู่ไม่ ไอ้เหี้ย ไม่ common sense เลยแต่
มัน เคย ออกช่อง5ช่อง7เนี่ยแต่จำไม่ได้ละนานละ อือฮะ
ทำไม
ไปไหนก็ไปแล้ว ไปไหนก็ไป
ปรับวอลลุ่ม
จ้วงไปเล่นหมอไป
คนที่ปกติที่ไม่เล่นเล่นมา
เออฟอสเล่นก็ได้
ได้อยู่มั้งสี่คนนี่
อยาก